YimYam Family
สวัสดีค่ะหนูยิ้มหนูแย้มค่ะ วันนี้นะคะมีเพื่อนๆนะคะอยากจะรู้มากเลยว่าห้องของเล่นหนูยิ้มหนูแย้มอะมีอะไรเป็นยังไง
มาดูนี่มาดูนี่มาดู
เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่เลยค่ะ ห้องของเล่นหนูยิ้มหนูแย้มโอ้โหหนูยิ้มหนูแย้มโดดใจเลยโอ้โห คือหนูยิ้มหนูแย้มมีสองคนเนาะแม่ปุ๋ยก็เลยจัดห้องของเล่นให้ใหญ่ๆนะคะโอ้ว้าวย่า โอ้โห เอาเราเริ่มจากโซนนี้เลยเนาะคือห้องนี้นะคะจะเป็นห้องแบบยาวๆอย่างนี้นะคะแบบยาวๆไปอย่างนี้ทั้งห้องเลยจะเป็นแบบของเล่นโซนต่างๆนะคะของหนูยิ้มหนูแย้ม
นี่เน่นี่เน่นี่เน่
นี่แน่นี่แน่ซึ่งตรงนี้มุมนะคะจะมีบ้านอยู่3หลังมีบ้านอันนี้เป็นบ้านอะไรเอ่ยส่วนมากจะเป็นบ้านเจ้าหญิงนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มคะแล้วนี่เป็นบ้านอะไรล่ะคะ บ้านของทิงเกอร์เบลเราจะเอาถ่ายตรงเวลาเราไปเป็นป่าป่าใช่ไหมคะป่าป่าแล้วบ้านหลังนี้ล่ะคะ บ้านหลังนี้ส่วนมากจะแบบเป็นช่างเอาไว้เป็นช่างซ่อมเพราะบ้านหลังนี้มันถอดได้นะ แล้วก็มี หนูยิ้มหนูแย้มเห็นเลยว่าเอาอะไรออกมาแล้วบ้านแต่ละหลังนะมี ของอยู่ข้างในด้วยพาไปดูหน่อยสิว่าบ้านแต่ละหลังมีอะไรบ้างไปดูบ้านหลังนี้ก่อนมีอะไรบ้างนะ ว้าวเต็มไปหมดเลยค่ะ
มีนี่ด้วย
มีอะไรล่ะคะ อ๋อมีที่จำด้วยนะคะตรงนี้คือจะเป็นส่วนมากจะเป็นเก็บตุ๊กตาเป็นหมอนเป็นลูกบอลต่างๆนะคะอ่ะเข้าไปดูเข้าไปดูไปค้นดู
ดูนี่สิครับ ดูนี่สิคะ
โหมันรกอย่างนี้มันจะมีหนูมีงูอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดูหนูยิ้มเข้าไปข้างในละมีผ้าต่างๆอู้มีน้องเบบีด้วยดูสิ ที่เรารีวิวไปแล้วค่ะ เอาแล้วหนูยิ้มกำลังค้นใหญ่เลยค่ะ มีอะไรอีกหนูยิ้มหาดูสิโหนี่คืออะไรอะ ทิปมันเป็นธงนะคะที่เอาปักเป็นบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นไข่นะคะ ไข่ต่างๆมีลูกบอลด้วย หู อะไรอะ มีเสียงด้วย เป็นของเล่นราคาถูกอะ10 บาท นั่น นี่ไงมันมีอะไรอยู่ข้างในไงดำๆมันมีอะไรอยู่ข้างในดำๆบ้าง หูนี่ไง
บล็อกเยอะค่ะ
นี่ โอ้มีบล็อกโยคะด้วยนะ ขาโอ้หนูแย้ม เอาหนูแย้มเอาอะไรมาโชว์คะ
เหรียญทองจาก ACS หนูแย้มได้เหรียญทอง2เหรียญ หนูยิ้มก็ได้เหรียญเงิน2เหรียญเพราะว่าทีมหนูแย้มชนะ
โอ้เป็นแข่งขันกีฬาสีเหรอคะ
แล้วก็ครูเอาให้ 2อัน ยิ้มแย้มก็จะแบ่งสีทองให้ยิ้มยิ้มก็แบ่งสีเงิน
เป็นแข่งขันกีฬาสีค่ะ หนูแย้มทีมของหนูแย้มเป็นชนะนะคะได้เหรียญทอง
แม่ปุ๋ย
ค่ะส่วนของหนูยิ้มได้เหรียญเงินนะคะโอ้แล้วก็มีเหรียญนี่นะที่เราไปบองโก้เรียนว่ายน้ำไงก็เลยได้เหรียญมา
ไม่
อะไรนะ
เจ๊ส้มจิ้มอยู่ในมือยิ้ม มันอยู่ในนี้
ขอดูหน่อยค่ะ โอ้ ส้ม โหนอนอยู่ในบ้านเลยเหรอคะ
เป็นต้นปอบ
แล้วเรามาดูบ้านหลังที่สองบ้างหนูแย้มเปิดมีอะไรอยู่ในนั้นนะเข้าไปเลย ว้าว โห เป็นแผ่นรองคานเหรอคะก็มีอะไรอีกคะ
ลูกบอล
อ๋อมีลูกบอลหูมีกระเป๋าด้วยเหรอกระเป๋าเหล่ารวมเจ้าหญิงอ๋อมีม้าอยู่ด้วย
มีสกุชชี่ สกุชชี่ค่ะ
มีม้าสกุชชี่แล้วก็แบบมี เหล่ารวมเจ้าหญิงโห แล้วก็มาดูบ้านอีกหลังหนึ่งว้าว
ว้า ว
มี mermaid บ้านหนูยิ้ม mermaid อยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ mermaid อยู่บ้านหลังนี้เหรอคะ
ของเล่น
อ๋อเป็นของเล่น mermaid
มันตั้งได้ด้วย
อยู่บ้านหลังนี้นะคะโหบ้านหลังนี้มีอะไรสามารถมีหมอน
แม่ปุ้ยค่ะ
ค่ะโอ้นี่ไงแม่เจ้านายนี่เป็นของขวัญวันเกิดเป็นของขวัญ
ว้า ว
มาให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะดูสิมีรูปแม่ปุ๋ยแล้วก็พ่อบอมแล้วก็มีหนูแย้มแล้วก็มีหนูยิ้มเป็นหน้านะแต่เป็นหมอนนะคะแต่เป็นหมอนนะคะ
ปุ้ย
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ มิสตอรี่ฝากให้เอาตัวเนี้ยไปโรงเรียน
แล้วก็เอาไปนี่เอาไปแล้วนะ
เอาไปแล้วหลังจากนั้นมิสเด็กๆก็ถามว่าเอามาจากไหน
ค่ะ จริงเหรอคะแล้วหนูยิ้มตอบว่ายังไงคะ
มิสตอรี่
อ๋อ
เอาไปโชว์เด็ก
อ๋อ
แล้วแม่ เด็กๆก็ถามมิสตอรี่ว่าเอาไปเอามาจากไหน
ก็อยากได้
อ๋อแล้วตรงกลางก็เป็นแทมโพลีนนะคะส่วนด้านข้าง
ดูนี่สิ
โหเอาโซฟามาจ้ำแทมโพลีนดึบกระดึบกระดึบแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นกระดานนะคะกระดานไม้แม่ปุ๋ยให้หนูยิ้มหนูแย้มเขียนต่างๆนะคะแล้วก็จะมีนี่ไงชุดทำครัวมินิเมาส์โหนี่เหล่ารวม Baby Alive เป็นตุ๊กตาน้อง baby เยอะมาก มีโป๊ดูแย่ <laughs> เอามือไปล้วงก้นล้วงจริงๆไม่ได้นะใช่ไหมคะ แล้วก็มีใส่กางเกงอะไรกันต่างๆแล้วก็นี่โอ้โหตรงนี้ไงตรงนี้เป็นเหมือน เป็นเครื่องเล่นสำหรับดูแลน้อง baby นะคะ baby อะไรต่างๆนะคะเสร็จแล้วก็โอ้ตรงนี้ก็เป็นชั้นอะไรน่ะเป็นชั้นของเล่นต่างๆค่ะ
ดูนี่สิ
ไปแล้วฮึบ ทำได้หนูยิ้มหนูแย้มฝึกนานมากแล้วกว่าจะได้ดูหนูแย้มฝึกไปดึงเก่งแล้วเนี่ย
อันนี้มีคนน้อยมากทั่วโลกนะมีคนน้อยมากที่เล่นได้อะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
มันเล่นยาก
มันเล่นยาก
สามคืนเองนะ
อ๋อ3 วันปุ๊บ
แม่ปุ๋ย
คือ1 วันอ่ะใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงเฉยๆเนาะ
2-3 ชั่วโมงมั้ง
อ๋อค่ะ
ดูตัวนี้มันตั้งได้
นี่ไง mermaid ตั้งแล้วนะยืนกำลัง จะจับอะไรโว้ว ล้มซะละแต่ตั้งใหม่ได้ไหมหรือว่ามันตั้งยากไหมคะ มันตั้งยากไหม ระหว่างที่หนูยิ้มตั้งนะ ตรงนี้เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมมีไฟด้วยนะ นี่มีไฟแล้วเราก็ดูด จุดตรงนี้แล้วก็วาดไป
ใช่ขอทำ
นี่ไงวาดไป วาดไป นี่ไงเพราะว่าตัวตรงแม่เหล็กมันจะไปดูดเอาก้อนที่เป็นสี ฟ้าฟ้าค่ะ แล้วก็มันก็จะลากไปเป็นเหมือนเกลือเป็นทรายดูดิ ลากไปแล้วมีไฟด้วยนะไฟมันเปลี่ยนได้ไหมอะคะ
รูปอะไรรู้ไหม
นี่ไงสามารถเปลี่ยนได้นะนี่ไง
มีรูปอะไรรู้ไหมคะ
รูปอะไรอะ
หอยทาก
หอยทากเนี่ยดูจังทางนี้ไงอันนี้คือตัวหอยทากนะนี่คือกระดองหอยทากค่ะ
เดี๋ยว ดูนี่สิ
และจะถัดจากฝั่งบ้านมาก็จะเป็นรถต่างๆนะคะของหนูยิ้มหนูแย้มนี่เป็นรถเอลซ่าค่ะมี2คันมีน้องม้าดึงๆด้วยนะ เอาน้องม้าดึงๆหน่อย1 2 3เอา
สีแดงของแย้ม
อ๋อสีแดงของหนูแย้มเหรอคะ มาหนูแย้มสีแดงมาแล้ว1 2 3 4 1 2 3ไปนู่นแล้ว ก็จะมีม้านะคะเอานี้เป็นของเล่นที่เรารีวิวไปหมดแล้วค่ะมีม้ามีรถเล็กๆและเป็นบล็อกไม้นะคะแม่ปุ๋ยก็พยายามที่จะจัดให้มันแบบเป็นเข้าที่เข้าทางนิดนึงแต่ยิ้มแย้มรื้อทีหนึ่งก็กระจัดกระจาย <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะมีกรอบรูปต่างๆนะโอ้นี่ไงที่วางออมสินของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะตรงนี้ก็จะเป็นของเล่นต่างๆตรงนี้เป็นเครื่องครัวโอ้ ว้าวอ๋อ
อันนี้ชื่อว่าตุ๊กตุ๊ก
อันนี้ชื่อว่าตุ๊กตุ๊กนะคะ
ตุ๊ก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 
และอันนี้จะเป็น ตุ๊ตูตรงนี้เป็นที่โชว์นะคะจะเป็นของเล่นที่โชว์พ่อบอลโชว์ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีนิดหน่อยนะคะ เอากระโดดจ้ำอ่ะมาดูค่ะมาดูกันต่อนะคะตรงนี้ก็เป็นชั้นโอ้โหชั้นนี้คือรวมเลยแกงโฮะเลยบ้านแม่ปุ๋ยเรียกภาษาเหนือเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุดทำความสะอาดนะเป็นไม้กวาดไม้ถู
อันนี้ขวดนม
แล้วนี่ เก็ตบอร์ด
ว้าว
โอ้
ดูนี่
โห เต้งเต้งของหนูยิ้มถือขวดนมส่วนของหนูแย้มถืออะไรนะ
ตะเกียง
ตะเกียงว้าวสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นสีทองสวยมาก พอมาถึงมุมตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้แต่งตัวนะคะส่วนตรงนี้นี่เลยเพิ่งได้มาใหม่นะคะเป็นเซ็ต คุณหมอรักษาของเล่นของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ เราเพิ่งรีวิวไปค่ะ นี่ก็คร่าวๆนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ห้องของเล่นของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ตรงนี้จะเป็นเปียโนนะคะ มีเป็นปืน เป็นเหมือนผลงานที่เรียนออนไลน์ของหนูยิ้มหนูแย้ม ตรงนี้ก็จะทั้งหมดนี้นะ เป็นชั้นวางหนังสือหมดเลยค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มชอบอ่านหนังสือนะคะ โหคือทั้งหมดนี่เลยเป็นอาณาจักรของหนูยิ้มหนูแย้มเลยนะคะ เพราะว่าแม่ปุ๋ยมีของเล่นเยอะมากค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้รีวิวเนาะบางครั้งก็ส่งมาให้เรารีวิว ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
บางครั้งก็ซื้อเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ บางครั้งก็ซื้อเองนะคะ นี่ก็คร่าวๆนะคะ แม่ปุ๋ยก็อยากมารีวิว เพราะว่ามีเด็กๆถามแม่ปุ๋ยเยอะมาก อยากให้รีวิวห้องของเล่นของหนูยิ้มหนูแย้มหน่อย วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เดี๋ยวนะ แม่ปุ๋ยก็จะถ่ายห้องนอนนะคะ มาโชว์นะคะว่าหนูยิ้มหนูแย้มนอนกันยังไง เพราะมี2คนไหนจะพ่อบอมไหนจะแม่ปุ๋ยอีกนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ